พบกับเพลงน้องบิ๊กเนกราบครับกล่าวคารวะรับใช้กับทุกท่าน ด้านหน้าเวทีครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ จากท้องเรื่องแผ่นดินพ่อแผ่นดินผัว พร้อมด้วยน้องชายน้องเบลนะครับ
เออ เหรอ
มึงมันเป็นอย่างนี้นะ
เชื่อลองใช้ไมค์หน่อย เจ้าไผ่เอ๋ย ไผ่วัน ไม่ไหว วัน ในชีวิต มานั่งคิด นอนคิด นึกถึง ชีวิตของฉัน ผมมี แต่แม่ขาดพ่อ
น่าสงสาร
เสมือน มีท่อ ขาดพาย
ไม่หลับไม่นอน
แม่ผมมี แต่พ่อหาย มันทั้ง โหดร้ายมา จะถามแม่ ก็พูดไม่ออกแล้วใคร จะบอกไพวัน เร่งมอนิเตอร์ในหน่อย เร่งไมค์ เชื่อ เดี๋ยวทดสอบเช็ค
ไม่อยากจะร้องก่อนเลย
ออกมาไม่ร้องออกมาไหมล่ะ
เราเห็นมึงร้องเมื่อกี้กูก็ไม่กล้าร้องแล้ว
ตื่นเช้า
ฮะ
ทำบุญมาไม่ค่อยสบายด้วย
ทำบุญที่ไหนอ่ะ
เอา ไปมันเกิดคุณแม่กำนันวันนี้ไง
อ้าววันเกิดคุณแม่กำนันไงนะ
วันนี้เขาเกิดแล้วอายุครบ 29 เต็มพอดี
โอ้ 20ฮะ
เป็นจเพศ29 29
อ๋อวันนี้วันเกิดแม่ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา
ครับ ครับ
ตบรางวัลลิเกมาทุกคนเลยคนวงคนวอยได้หมด
ได้แจกหมดเลยทั่ว
แม่ไม่คิดจะเพิ่มไปสัก500ล่ะ
แต่พูดงี้เดี๋ยวก็ไม่มาหรอก
เหรอ
นี่ ฉันไพวันเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ย
โตโน่
ที่เป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ย
เออกำลังหล่อเลย
โอ้โหโตโน่
โตโน่
แล้วแตงโมอยู่ไหนอะแตงโม
ฮะ แตงโมอ่ะ
เออ
กูแดกไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> นี่
ไอ้บ้า อะไร
ชีวิตไพวันเกิดมานะ
เป็นไงเพื่อน
เอามันกลุ้มใจสิ
กุ้มใจเรื่องอะไรวะบอกดิ
มีแต่แม่กาวินเนี่ยที่คอยชุบเลี้ยงมาโดยตลอด
รอ
แต่ผู้เป็นพ่อให้กำเนิดไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
จะไปเครียดทำไมล่ะเพื่อนอย่างน้อยเราไม่มีพ่อเราก็มีแม่ที่คอยดูแลเรามา
ก็รู้แล้วแต่ว่าคนอื่นเขามีพ่อแม่ครบกันหมดแล้วฉันเนี่ยไม่มีพ่อจะเกิดได้ยังไงต้องมีพ่อแต่ฉันอยากรู้ว่าพ่อเป็นใครชื่ออะไร
เอ้า เออมันไม่ มึงไม่ต้องรู้หรอกมึงถามแม่ทีไรแม่เขาก็โมโหทุกทีสิ่งที่มึงต้องน่าเครียดนี่ชบานี่
เอา
มาหาตลอดเลย
แต่ชาวบ้านเนี่ยเป็น เหมือนน้องสาวคนหนึ่ง
มึงรู้เลยเขารักมึงเป็นน้อง
ก็ไม่รู้แต่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นน่ะ
ชบาชอบกู
รู้ได้ไง
นี่ชบานะตาเขามองมึงแต่หัวนิ้วโป้ตีนนี่ชี้มาตรงคิ้วกูนี่เขารักกูไอ้บ้า
เจ้าฟ้า
สังเกตช่างสังเกต
แต่งตัวสวยจังเลย
สวยแล้วใช่ไหม
อุ้ยสุดยอดเลย
ตื่นเต้นจังเลยเนี่ย
ไม่ต้องตื่นเต้นตามสบายเลย
จ้ะจ้ะเอาแบบที่เราซ้อมกันไว้เลยนะ
โอเค ไปเลยจ้ะ
ตายแล้วตื่นเต้นจังเลยมาหาพี่ไพวัน อุ๊ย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  อุ๊ยตายตายตายแล้ว
ใครวะ ใช่เปล่า มีของเบลเปล่า
โอ้
อ๋อเดินมาแล้วล่ะ <laughs> ไม่รู้ล่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่มาจาก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชัยนาทด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
มอบรางวัลครับ
ครับแม่กำนันสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
และ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ
นะคะ
ขอเวลากันสักนิดครับ
้ ครับขอบคุณครับ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลครับ
อะไรนะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
เอาแกเริ่มทำความรู้จักเหมือนกูอีกแล้ว
ทำไมล่ะ
เอาก็ ลิเกตามจริงอะแม่ลิเกเขาไม่ให้ลงหรอกถ้าไม่ใช่ตังค์ไม่ลงจริงๆเรื่องจริงเลยเนี่ย
นุ่นเบลแม่เรียกไปรับข้างล่างอ่ะ
รับตังค์เหรอ
ตีนอ่ะ
น่าเกลียดขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ แม่ญาติอ๋อแม่ญาติสวัสดีครับแม่ไม่พกตังค์มาแม่ <laughs> โอ้บิ๊กเล่นไปเลยกูอยู่ข้างล่างสบายใจดีว่ะ
เฮ้ย
ครับฮะ
ขึ้นมาอยู่ด้วยกันก่อน
เห็นแก่ตัว
กูรักสันโดษ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
ครับโอ้ขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
คุณแม่นะคะ
เห็นไหมเขาอยู่ข้างบนก็ไม่ต้องลงเหมือนมึงหรอกเหมือนกัน
นี่ค่ะคุณแม่นะคะ
กูว่าวันนี้กูเดินทะลุศาลาแน่ ไม่ต้องขึ้นกันแล้วขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โทษครับโทษครับ
แล้ว
อนุญาต
ชบาเนี่ย มาทีไรอ่ะมาทำตาเล็กตาน้อยใส่เรา
ตายตาย ตายแล้วตื่นเต้นจังเลย
ไม่จะบอกยังไงชบาดีนี่
เอายังเนี่ยเอาเลยพร้อมหนึ่ง
เดี๋ยวมาเลยกูจัดให้เลย
สอง สามจักตัวพี่ไพวันจ๋า
เฮ้ย ชบา
ว้ายเจ้าไข่
อีผาย มึงบ้าเนี่ย ไม่งามไส้
พี่ไพวันจ๋า
ชบา
ไม่ยุ่งเลยกูเนี่ย
ไปไหนล่ะ
ไม่จับผิดประเภทด้วยเอา
มึงไม่หลบ
อะไรของมึงเนี่ย
นี่ มาทุกวันไม่เบื่อหรือไงฮะ
แหมจะเบื่อได้ยังไงล่ะ พี่ไพวัน เนี่ยนะ ใช่ไหม
นี่เพื่อนชบาใช่ไหม นี่เพื่อนใช่ไหม
ใช่ กองเชียร์
ไหนเพื่อนชบา
เนี่ยเพื่อนชบาเนี่ย
กูว่าเพื่อนแม่ชบาว่ะ
นี่
ตายแล้วพี่ไพวันจ๋า
ชบาพี่ขอเตือนไว้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ชบาเป็นผู้หญิงแล้วก็กำลังโตเป็นสาวตอนนี้ชบาเนี่ย มาหาพี่ที่บ้านทุกวันแล้วเข้ามาในห้องนอนแบบนี้คนอื่นพาไม่เห็นเข้าเขาจะว่าชบาไม่ดีได้
แหมพี่ไพวันก็โบราณเขาว่าคนเราเนี่ยนะพอเริ่มโตขึ้นมันก็ต้องเริ่มมีความรักใช่ไหมล่ะชบานะแอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งแต่ว่าชบาไม่กล้าบอกจ้ะ
ตอนนี้ไปมีความรักกับเขาแล้ว
ไม่ใช่นะสิอยู่ในหมู่บ้านเรานี่แหละ
เขาอยู่แถวนี้ด้วย
อยู่แถวนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลเลย
อะไรอ่ะ
กูเปล่า
เออ
กูเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีกูยังไม่ต้อง มีภาระกูต้องหมดความน่าเป็นห่วงไปนี่เขามาหากูทุกวันเลยเนี่ยนี่เขามาหามึงใช่ไหมเนี่ย
มาหากูเนี่ย
อ๋อแสดงว่าแบบเป็นทางผ่าน
เออ
เดี๋ยวจัดการให้
มึงถามให้แน่นอนเลยมึงถามเลย
ชบาถ้าหากว่าผู้ชายคนนั้นอยู่แถวนี้หากพี่รู้จักเดี๋ยวเป็นพ่อสื่อบอกความรักให้
จ๋า จริงหรือเปล่า
ถ้าไม่กล้าพูดชี้เลยก็ได้
ได้เลยเดี๋ยวชบาจะชี้พี่ดูนะจ๊ะนี่จ้ะเริ่มจากนี่เลยเนี่ยตรงนี้นะแล้วก็ไล่ไปเลยนะพี่ดูตามนิ้วนะไล่ไปเลยนะ
ไล่เลย ลง ไล่มานี่เลย กวาดนู่นเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ไกลจัง
มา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 
โห
เฮ้ยกูเสียหัวหมูแน่เลย
ชบาชอบโตโน่เหรอ
โอ้ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวก็ทิ้งอีกไม่อยากไปแตงโม หล่อน ตุ๊บ
อ้าว
ชบา
ชบารักพี่ไพวันไง
ชบา
ดูสิ คนอะไรก็ไม่รู้ จะมองข้างหน้า
เอาละ
จะมองข้างหลัง
ไม่
จะมองซ้ายจะมองขวา หล่ออ่ะ
เนี่ย
ชบา
ลักษณะเนี้ยแดกมึงแน่ละ
ลง
ระวังตัวให้ดี
ดูสิ คนเราจะเป็นเนื้อคู่กันและใส่สีเดียวกันเลย
สีเดียวเลยเหรอ
กูไม่รู้
ชบา กลับบ้านไปซะเถิดพี่ขอร้อง
หล่อ หล่อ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 ไม่เคยรอ
ชบา
ชบา
ใคร
เราหรือนะ
ไม่เอานะพี่ไม่ชอบไม่เล่นนะ
โคตร
เฮ้ย
โคตร
อ่ะ
โคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อเลย
สบาย
อยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟนแล้วจะหน่อยได้ไหมแฟนใครคะแฟนใคร
แหมโอ้โห
แฟนใครคะแฟนใคร
มีแรงเต้นด้วยเว้ย
ละดาดู
เมื่อก่อนไวกว่านี้
ปากดี
ว่าไง
หล่อหล่อหล่อมีแฟนแล้วก็
ไม่ชอบ
ไม่เป็นไร
เราหรือ
โสดและน่าเสียดายจะปล่อยไปทำไมกัน
ไอ้โตโน่
คนหล่อค่ะคนหล่อ
ไงอ่ะ
สบาย
ขอนะขอเป็นแฟนฉัน
สบาย
อยากได้
เลิก
เป็นคู่กัน
ไม่ชอบนะ
ออกลูกออกหลานคงหล่อตึง
เราหรือจังวะ
หล่อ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 ไม่เคยรองใคร โคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อ
โคตรหล่อ
โคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อโคตรหล่อเลย
แม่
โคตรรอเหรอ
เตะ
เป็นไงเป็นไงเจ็บไหม
เตะ
จ้างให้ก็ไม่ เจ็บ
เตะให้หลับเลย
แต่เฮ้ยผู้หญิงเตะไม่ได้
ยิงบ้าเลยเล้าหรือ
พี่เล่นขึ้นอีกหน่อยได้ไหม
หล่อจัง
เอาอีกแล้ว
ชบา
หล่อจริง
ไม่เอาพวกกลับบ้านเลยนะ
โอ้ ใคร
ชบา
นิ่งเป็นยา
มันจะเลอะ
มีแต่มอง
เลอะเทอะไปแล้วเนอะ
สบตา หาดูดีว่า
ชบา
ใจหายวับ เท่จริง
โอ้โห
บึกบึน
ชบา
กล้ายืนคอแขนสง่า
มานะมานะเหลือเกิน
ดูท่าทางสุภาพโสดใช่ไหม
ชบา
งามตา งามจะดีไหมเรา
ไป
วงแขนและกล้ามเป็นมัดมัด
ไม่ชอบ
วิ่งหน้าสกัดแค่เห็นเบาๆหน้าก็ เสียกายก็แค่
เริ่มแล้วเริ่มหอบแล้ว
จะวางมือแปะไว้บนหัว
กูว่ามีร่างชัวร์เลย
อยากกระซิบเบาๆตอนนี้เหงาใจจังเลย
เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่ร้อง
ปล่อยล้มเลย
หล่อจัง
ฮะ
มึงอย่าไปทัก
หล่อจริง
ปล่อยให้แม่ล้มเลย
รอเหรอ รอเหรอ
หล่อจัง
ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวก็เป็นลมไปเอง กูรู้แล้วว่ามันไม่รอดแน่ เดี๋ยวก็น็อก
เดี๋ยว
ไง
อะไรอะไรจะไปเชียร์ทำไม ให้เขากลับบ้านไปสบาย
ขอเวลาหายใจแป๊บหนึ่ง
ขอเตือนเลยนะว่าให้กลับบ้านไปพี่ไม่ชอบ
พูดดีๆอย่างนี้ไม่รัก สงสัยต้องเล่นของสักหน่อยละ
เล่นของ
เอาแล้ว
อืม
ท่องอะไรวะเนี่ย
นี่เขาเลี้ยงอีเป๋อหรือเปล่าเนี่ย
กูกำลังเล่นของอยู่
เล่นของเล่นมาปล่อยมา
เอาละ อันนั้นน่ะ มีเรียกของเว้ยเฮ้ย
เอาไอ้บ้าไม่รู้อะไรไง
ทำไมอ่ะ
ดวงแก้วเขาเลี้ยงกุมารทอง
เหรอ
วันหวยออกนี่เขากวักอย่างนี้ตลอดอ่ะ
กวักอย่างนี้เลย
กวักอย่างเงี้ย
ถูกเลย
กวักมาเรียกเจ้ามือหวยเอาตังไปอ่ะ
ไม่ถูกอ่ะ
เอาไม่ถูก
โอ
เฮ้ย ท่าไม่ดีแล้ว
ม เมตตา มหา นิยม
ทำอะไรอ่ะ
จะเป่า ที่ยา
ชบา
พอหา ตา
แหมเล่นลมเหมือนว่าวเลยเว้ย ล่อน
ให้ หลงพี่ลม
อย่านะ
รักใคร
กลับไป
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของเฮ้ยเฮ้ย มึงโดนของอ่ะ
หายมึงหลบทำไมล่ะ
กูไม่อยากโดนอ่ะ
เอาซะแล้วไงกูเนี่ย
เพียงที่มังปัด
ไหวไหมเนี่ย
ชบา
เพียนตลอดไปถึงลำไส้ใจที่แข็งร้อนแรงปานใดถ้าปล่อยให้หัวใจที่อ่อนแออ่อนแอ
ไม่เล่นนะร้อนนะ ไป
เพียงที่มังปัดให้ยอมให้กอดก็ต้องรักน้องแน่
นักร้องรับรางวัลก่อนครับนักร้อง
ใจเราพี่ชายไม่แล
โน่นเอาไว้
น้ำเพชรรับรางวัลก่อน
ใจแท้หลวงพ่อช่วยที
ขัดจังหวะนิดนึงครับ
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงหยุดหายใจก่อนแป๊บนึง
มึงเห็นไหมเนี่ยเกิดเรื่องเกิดราวแล้ว
เฮ้ยมึงพาเพื่อนกลับบ้านไปดิวะ
ขอบคุณนะครับ
บ้านไปเลย
เอากลับไปเลย
เพียงที่มังปัด เพียงที่มังปัด
เดี๋ยวก็ตาย
สบาย
เพียงเพียงเพียงที่มังปัด เพียง ที่มังปัด
เฮียเหรอเฮียเหรอหลังมือซะด้วย
พี่ไพวัน
เราหรือเราอะ
บ้าไปแล้วนะเนี่ย
ผมไม่ชอบเลย
ขอให้กลับไม่ยอมกลับ
ไม่กลับทำไม
น้องเป็นผู้หญิงเช่นไร จงออกไปให้พ้น
ไม่ไป
เพราะพี่ ไม่อยากจะสน อย่ามาร้อนรน ลวนลาม
ทำไมอ่ะพี่ไพวัน
ชบาเกิดมา เป็นผู้หญิง
ไม่ชอบเหรอ
เที่ยวมาวิ่งหาชาย เป็นหญิงต้องมีความอาย
อายก็อดนะสิ
พูดไม่อายเขาเลยไงฮะ
ไม่ชอบเหรอหุ่นก็ออกจะดีไหม
เป็นหญิงต้องมี ความอาย มาเกี่ยวผู้ชาย เขาห้าม
น่ารักจะตาย
กำลังพุงป่องลุ่นกระตอก ประเดี๋ยวอกเดาะ ไข่กระดาง
ปากดีนะพี่ไพวัน
กินน้อยๆหน่อย
กลับไปเลยกลับไปเลย
เดี๋ยว
มาคนเดียวไม่ว่าเอาหมามาด้วย
ตัวไหนวะ
เนี่ยสองตัวนะ
พวกผู้ชายเจ้าชู้ใครเขาก็รู้กันเป็นแถว
อย่าลงอย่าลง
พูดมั่วแล้ว
ทำไม
อย่าลงอย่ามองเว้ย
นี่พี่เป็นชาย หรือเป็นแต๋วพี่ยิงเข้าแถว
ชบา
ติดตาม วันนี้ผู้หญิง จะปล้ำ
เฮ้ยอย่าขยก
เอาแล้ว
โอ้ยใจหายเว้ย
พี่รอเขาลำเขาลือถึงพี่จะด่า น้องไม่ถือ
เอาดิ
จะขอซื้อขอทาง
ชบา
น้องมาให้ชิมพี่อย่ามัวเฉย
เอาเลย
จะได้เป็นพี่เคยสาร
โอ้โห
โอ้โห
ชบา
พี่มา
เฮ้ย
พี่ไพวัน
ทำอะไรเนี่ย
ชาบาบอกแล้วพี่ในนี้พี่ไม่ยอมใช่ไหม
การแสดงไปด้วยครับพี่น้อง
ถ้าพี่ไม่ยอมแล้วก็
เริ่ม
วันนี้ชาบาจะปั้มพี่จริงๆด้วย
เฮ้ย เอาแล้ว
จะปั้มมึงใช่ไหม มึงทำยังไงได้มึงเหวี่ยงไปเลยเดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเอง
ช่วยกูด้วยนะ
กูช่วยเอง
ชบา
พี่ไม่รอดแน่
จัดการเลย
พี่ไม่ชอบนะ ชบา ชบา
จบการแสดงไปด้วยครับ อ้าวเฮ้ย
เหวี่ยงไปที่เหลือกู
จัดการ เฮ้ยมึงให้แม่นๆหน่อยสิ
ไอ้แต่กูไม่ทันวะ
ชบา ไม่เล่นนะ ชบา
เอา
เฮ้ย ชบา เฮ้ย โอ้โหไม่แม่นเลยเว้ย
พลาดอีกแล้ว
ชบา
เอาเลยไม่รอดแน่
เฮ้ยชบาทำไมเล่นอย่างนี้
เต็มเลยครับ
เอาเฮ้ย โอ้โห ไอ้เบล แล้วใครจะซักถุงเท้าให้กูเนี่ย ฮะ เนี่ย ลิปสติกเนี่ยดูนี่นี่นี่ดูสิเนี่ยดูดิใครซักให้ มึงสงสารยายไหมเนี่ยเดี๋ยวถุงเท้าเลอะเนี่ย
เอาดู ไอ้พี่เหี้ยเขาพูดนะ ที่ผายปากกูเนี่ย ปากกูอ่ะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มึงจะบ้ามึงไล่ปั๊มมนุษย์
ชบา ถูกตีแน่
โอ๊ยตายแล้วตีเหรออยู่ไม่ได้แล้ว
มา เอาซะหน้ากูเปลี่ยนไปแล้ว
ไปตามไป
ตามเลยชาวบ้านจะหนีไปไหน
มา
ดื้อจริงๆ
ชมการแสดงกันต่อไปครับฉากนี้
อ้าวเฮ้
พบกับศิลปินดารานักร้องครับนางเอกน้องพรีมันสยาม รับบทเป็นกาวินครับเก่งครับน้องบูครับพี่น้อง
อดีตกา
น ผ่านมา ก็เป็น เวลา นานหลาย ต้องหนีผัว หาลูกชายยิ่งคิด ไม่ไหว กอดแขน เจ้ากฤษณา พ่อลาตัง ไม่กล้า จะยัง ไปหา ต้องหลบหนี เข้า ป่า ทั้งสองขา สองแขน พลางอุ้มไพรวัน พลางอุ้มไพรวันมาเป็นคู่ หลบหนี มาอยู่ ชายแด
ชบา
น
อย่าหนีพี่นะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ชบา
ตายแล้ว
แม่
ช่วยด้วย
ชบา
ตายแล้วตายแล้ว
แม่
นี่อะไรกันเนี่ย
วิ่งมาถูกที่เลย
ตายแล้ว แม่ เสียงเอะอะโวยวายเชียวอะไรกันลูกชบาดูสิใครเป็นคนทำหนูเนี่ย
เฮ้ย
กวิน จะบอกไม่ยอมจะบอกไม่ยอมจริงๆด้วย
ตายแล้ว โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆลูก
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ฟ้องแม่
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
แม่
ฮะ
ไม่มีอะไรแม่ นี่
นากวินจ๋าฟังชบาเถอะจ้าเดี๋ยวชบาจะเล่าให้ฟังเลยนะจ๊ะ
ชบ
เล่ามาสิลูกมันเป็นยังไงลูก
วันนี้นะ ชบานะอยู่ที่บ้านคนเดียวใช่ไหมชบานั่งอยู่ในบ้านอยู่ดีๆนะพี่ไพวันอ่ะก็มาหาชบาในห้องเลยจ้า
เฮ้ย
มาหาชบาในห้อง
แม่
เขาชบาในห้อง
ชบาก็เลยถามว่าพี่ไพวันจ๋า
ชบา
พี่ไพวันมาหาชบานี่มีอะไรเดี๋ยวจ้า ชบาถามแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
จริงเหรอลูก
โหดีจัง
อยู่ๆพี่ไพวันเขาก็มาบอกรักชบา
เฮ้ย
โอ้ยชบาเลยตอบไปว่าพี่ไพวันจ๋า
ไปใหญ่แล้ว
เราเป็นพี่น้องกันนะเราจะ
ชบา
โอ้ใช่ลูก
รักกันไม่ได้รักกันไม่ได้
นั่นน่ะสิ
ชบาก็พูดแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะแต่พี่ไพวันเขาไม่ยอมฟังชบา
แล้วยังไงต่อลูก
เลยปั้มชบามาเลยจ้า
โอ้โหชบาแหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ชบา
อะไรอ่ะ
จริงๆจ้า
ชบาใส่ร้ายกูมึงยืนเฉยอยู่ได้
ไพวัน
พูดอะไรเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
แม่
ฮะ
แม่ ล้อเลียนเหรอล้อเลียน
อะไรอะไรล้อเลียนใครล้อเลียนว่าแม่ล้อเลียนเหรอ
แม่หันไปดูหน้าชบา
โอ้ ชบา เดี๋ยวแม่จัดการให้นะลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ
น้ำเพชรรับรางวัลครับ เบลบอกน้ำเพชรรับรางวัล
ไปดิ ยวบยาบยวบยาบ เดินเดินก็
พี่สาวค่ะ
เดินอะไร
ขอบคุณครับ
เออ
ไอเบลมึงนี่ล้อเลียน
ค่อยๆเดิน
นี่
เขย่าจังเลยนี่ไม่ได้มีเวลาว่างทำนะ
เดี๋ยวก่อนไอ้บิ๊ก นี่ขนาดมึงไม่ว่างนะ แล้วถ้ามึงว่างจะขนาดไหน กูว่ากูก็คงไม่รอด
พูดจาน่าเกลียด นากาวินชบาไม่ยอมจะจัดการให้ชบาด้วยนะ
นะ
เดี๋ยวป้าจัดการให้นะลูก
ชบาเสียหาย
กูชอบแม่
ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจไปวัน
กูชอบแม่เหรอ
แม่
อะไร
ชอบเลยแม่กูเนี่ย
อะ
มึงเนี่ยแม่ฟังก่อน นี่ที่ชบาพูดมาไม่เป็นความจริงเลย ผมเนี่ยอยู่กับ ไอ้โตโน่ในห้อง
ครับ
ฮะ
แม่แปลตังก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
ชบา
นี่วันๆแม่เขากินอะไรเนี่ย
พูดจานี่ โกหกแม่ทำไมเนี่ย
ไม่
แม่
นิสัยไม่ดี
อยู่กับโตโน่สองคนในห้อง
ครับ
เดี๋ยวโตโน่เหรอมึงเนี่ย
นี่โตโน่
ครับแม่
เวลามึงไปแจ้งชื่อนะอำเภอเขาไม่ค้านบ้างหรือไง
ทำไมอ่ะ
รูปร่างไม่น่าชื่อโตโน่มึงอะ
อะไรใช่ผมชื่ออะไรอะแม่ <laughs> เดี๋ยวแม่ แกทำผมทรงอะไรเอาไว้จอดเครื่องบินไงเนี่ย แกจะเหลือที่ไว้ทำไมนักหนาเนี่ย
เล่นหัวแม่กูแล้ว
กูไว้จอดเจ็ตสกีกูมั่งสิ
นี่ ชบามาหาในห้อง มาขอความรักไพวันบอกไม่ต้องการไพวันเนี่ยรักชบาเหมือนน้องสาวไม่ยอมไล่ปั้มไพวันก็เลยเอาไม้ไล่ตีมาหาแม่นี่แหละ
ครับแม่
จริงเหรอลูก
บอกไปเลยนะ
เป็นความจริงใช่ไหมเนี่ย
อย่าโกหกแม่นะ
ฮะ ห้ามโกหกนะ
จริงไหม
สงสัยจะจริงมั้ง
ลองบอกไม่จริงเดี๋ยวกูจับแม่ทำเมียจริงเอา
ชบา อย่าทำแบบนี้สิลูก
แล้วลองบอกไม่จริง
แม่นะกาวินก็รู้เนี่ยว่าชบานะรักพี่ไพวันมาตั้งนานแล้วแต่พี่ไพวันเนี่ยเขาไม่ยอมรับรักชบาเลยนะจ๊ะ
เอานะ ไอเรื่องความรักเนี่ยแม่จะไม่ห้ามถ้าหากว่าเองสองคนรักกันแต่ว่า แม่ขอสักนิดนึงนะลูกนะ
และเก้า
อะไรเหรอจ๊ะ
ให้พี่เขาบวชเขาเรียนก่อน แล้วเจ้าจะแต่งงานเนี่ยเดี๋ยวแม่จะไปขอลูก
จริงนะกาวินนะกาวินพูดแล้วนะถ้าพี่ไพวันเขาบวชแล้วนะจะมาขอชบาจะมาโกหกไม่ได้นะเพราะว่าผมสองสีแล้วนะ
แม่
หรือเปล่า
เริ่มเล่นหัวแม่มึงแล้วอ่ะ
จ้า
จ้ะจริงนะชบาจะรอนะจ๊ะ
จ้า
แม่ นี่ไปรับต่อยเขาไหม
พี่ไพวัน
เดี๋ยวจะพากลับบ้านไปก่อน
ดูสิล่ะ
เอ้า นี่พี่ไม่ใช่ขยะไว้พี่
ชบา
อย่าลืมนะชบาจะรอนะ
เอาไว้พี่บวชเรียนเหมือนที่แม่บอกนะถ้าเกิดว่าพี่บวชแล้วสึกกลับมาแล้วเนี่ยจะมาขอสบายแน่นอน
จ้ะ สัญญาแล้วนะชบาจะรอนะ
กลับไปรอที่บ้านก่อน
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ไปก่อนเลยนะ
ยิ่งอยู่ยิ่งบ้าไงไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้
โตโน่ มาหาแตงโมหน่อยสิ
นี่แตงโมหรือมะขวิดเปรี้ยวเนี่ย
นี่อย่าบอกนะฉันต้องเสียตังค์ไปขอเมียให้มันอีกอะ โตโน่